สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาพบกับครูต่อเช่นเคยนะครับกับวิชา การงานอาชีพนะครับหน่วยการเรียนที่สามนะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เรามาดูว่า ไม้ดอกไม้ประดับนั้นจะเป็นยังไงนะครับเรา มาทบทวนดีกว่านะพอครั้งนี้แล้วครูให้งานไปแล้วนะครับ ให้จดแล้วก็ประโยชน์ต่างๆแต่เราไม่ได้เจอกันแต่ครั้งนี้เรามาเจอกันแล้วนะครับไม้ดอกไม้ประดับจะเป็นยังไง นะครับเรามาดู นักเรียนมีวิธีแยกประเภทของไม้ดอกไม้ประดับอย่างไร นะครับไม้ดอกอ่าไม้ดอกแน่นอนชื่ออะไรครับ พืชที่มีดอกสวยงามนั่นเองนั่นคือไม้ดอกนะครับพืชที่มีดอกสวยงามใช้ประโยชน์จากส่วนของดอกนะครับในการประดับตกแต่งอย่างเช่นกุหลาบ อ่าอะไรอีก อ่าชบาใช่ไหม อะไรอีก มะลิ อ่าอะไรอีกอ่ะ โอ้โหเยอะมากเลยไม้ที่เป็นไม้ดอกนะครับ ไม้เป็นไม้ดอก อ่า อ่าหลายๆอย่างเพียบไปหมดเลยอ่ะต่อไปนะครับไม้ประดับไม้ประดับคืออะไรพืชที่มีใบเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่มีดอกแทบไม่มีดอกเลยนะครับใช้ประโยชน์จากส่วนของใบลำต้นหรือทรงพุ่มนะครับมาประดับตกแต่งเพื่อจำหน่ายอ่ามาตกแต่งและจำหน่ายได้ คืออะไร อ่ะ ไม่มีดอกอ่าต้นข่อยรู้จักต้นข่อยไหม เออไทรเกาหลีนะครับอะไรอีก อืม เออในห้องวิทย์เลยในห้องวิทย์เลยพลูด่างใช่ไหมสวยๆตัวนี้คนเล่นเยอะมากนะครับอ่ากล้วยด่างจะกล้วยด่างไหม อ่าคนเล่นเยอะมากนะครับใบสวยอ่าใบสวยเป็นพืชล้มลุกนะครับพืชล้มลุกอ่ากล้วยกล้วยเนี่ยนะครับเป็นพืชล้มลุกนะไม่ใช่เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะ ไม่เป็นไม้ดอกไม้ประดับเป็นเป็นเป็นพวกพืชล้มลุกนะครับพวกนี้ นะครับ ก็ เขาเอามาเล่นเพราะว่าใบมันสวยนะครับใบมันสวย ใบมันเป็นด่างๆนะครับพลูด่าง <coughs> อะไรอีกอะโอ้เยอะไปหมดเลยเรามาดูกันว่าไม้ดอกไม้ประดับเป็นยังไง อ่ะ มากันที่ไม้ประดับก่อนอ่ะไม้ดอกก่อน กุหลาบ อะไรเบญจมาศ กล้วยไม้ มะลิ ดาวเรือง ดอกบัวโอ้โห พวกนี้เป็นไง เคยเห็นหมดแล้วนะครับเคยเห็นหมดแล้วนะทุกอันเลยนะครับ ก็เป็นดอกไม้ทั่วไปนะครับที่เราหาเจอได้ง่ายนะครับมาดูไม้ประดับกันบ้าง ไม้ประดับก็จะเป็นพวกอะไร ต้นลิ้นมังกรนะครับต้นเฟิร์นนะครับสาวน้อยป่าแป้ง ครับโกสนนะครับพลูด่างนะครับแล้วก็แก้วกาญจนาโอ้เยอะแยะหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นแก้วกาญจนาสวยนะครับนี่นี่นี่ อ่าสวยนะครับ สวยทั้งหมดเลยทั้งสวยทั้งหมดเลยทั้งไม้ดอกและไม้ประดับนั่นเอง นะครับเรามาดูสไลด์ต่อไป ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ ประโยชน์ของมันใช้ทำอะไรบ้างแน่นอนนะครับ ความสวยงามแน่นอนที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมอ่า ก็เอามาตกแต่งบ้านนะครับ เอามาตกแต่งบ้าน เอามา ตกแต่งสวนจัดสวนให้สวยงามนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าประโยชน์มีอะไรบ้าง ประดับตกแต่ง นะครับ สร้างความสดชื่นแน่นอน โอ้โห มอบของขวัญ ใครชอบกุหลาบ นะสาวๆนะครับ ใครชอบกุหลาบนะ นี่เลย นี่เลยนะครับ อ่า เออ ใช้ปรุงอาหารได้ เออ อ้าว บางคนใช้ได้จริงๆ เอา เอ่อ สี ใบอะไรเขาเรียกอะไรอะดอกอัญชันน่ะ ใช่ไหม เอามาคั้น อ่า ให้เป็นสีม่วงนะครับ ให้เป็นสีม่วงสีน้ำเงิน มาคั้นแล้วก็เอาไปใส่ขนม ใช่ไหม อ่า ใส่ขนมใบเตย อย่างเงี้ย เออ เอามาใส่ขนมได้นะครับ เออ เออ อันนี้น่าสนใจนะครับ ต่อไปใช้เป็นยารักษาโรค อ่า ได้เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้ก็ ใช้สมุนไพรนะครับ ในการยารักษาโรคโควิดก็เป็นพวกฟ้าทะลายโจรนะครับ อ่า พวกยาแก้ไออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถ บรรเทานะครับ บรรเทาอาการไอได้นะครับ พวกนี้ อ่า ใช้ในการรักษาโรคได้เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้ก็ นักเรียนก็ เอ่อ ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน รักษาตัวเองนะครับ พอถ้ามีอาการหรือเป็นที่เสี่ยงมา หรือ นะครับ มีประวัติสัมผัสกับผู้ใกล้หรือใกล้ชิดนะครับ กับผู้ป่วยโควิด ก็ให้กักตัวนะครับ อยู่บ้าน สิบสี่ วัน ถ้ามีอาการไอ มีน้ำมูก ไอจาม มีน้ำมูก มีเสม อ่า ไอจาม มีน้ำมูก มีเสมหะ ปวด มีไข้ เจ็บคอ อันเนี้ยแสดงว่า น่าจะ น่าจะเป็นแล้วนะครับ ก็ให้ติดต่อพยา โรงพยาบาลเพื่อให้เขาตรวจนะครับ ตรวจว่าตัวเองได้รับเชื้อโควิดไหม และถ้าเป็นแล้วทำยังไง ถ้าเป็นแล้วก็ต้องกักตัวอยู่บ้านก่อน รอโรงพยาบาลมารับ เราจะไม่ขับรถไปโรงพยาบาลเองนะ โรงพยาบาลแตกตื่นแน่นอนนะครับ รอโรงพยาบาลมารับในการกักตัวอยู่บ้านนะครับ แยกสิ่งของเครื่องใช้ของตัวเองออกให้หมดทุกทุกอย่างนะครับ ออกหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็แยกทุกอย่างคือเราแยกตัวเราออกมานะ เพื่อให้คนในบ้านไม่ติดนั่นเองนะครับ ใส่แมสตลอดเวลานั่นเอง ล้างมือเป็นประจำ แล้วก็กินยาลดไข้ ยาแก้เจ็บคอนะครับ กันไว้ด้วยนะครับ กันไว้ด้วย <coughs> ต่อไปก็ขายไง อ่า สุดท้ายคือจัดจำหน่ายขาย พอได้เยอะและสวยและก็ขายได้ เออ มีประโยชน์ของมันนะครับ ขายได้เงินด้วยนะ มาดูนะครับต่อไป การขยายพันธุ์นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ การขยายพันธุ์มีหลายขั้นตอนมากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเป็นขั้นตอน การขยายพันธุ์ ที่ทำกับกิ่งของพืชมีขั้นตอนดังนี้นะครับการตอนอ่าขั้นแรกคือขั้นตอนอ่าการตอนหนึ่งเตรียมถุงไว้นะครับสองควันกิ่งนะครับอันนี้คือครูไม่สามารถทำให้ดูได้นะเพราะว่า เอ่อ ไม่รู้จะทำให้ดูยังไงอ่ะมันเล็กนะฮะควันกิ่งนะครับเดี๋ยวถ้าคุณสามารถทำให้ดูได้คุณอัดวิดีโอแล้วก็ส่งมาให้ดูนะครับวิธีการทำนะครับหรืออาจจะเอาลิงก์วิดีโอที่เขาทำทำมาอยู่แล้วนะครับให้นักเรียนดูอีกทีหนึ่งนะครับส่งไปสองลิงก์นะครับอาจจะเป็นลิงก์นี้ด้วยแล้วก็ลิงก์วิดีโอที่เขา อ่านำเสนอเรื่องการตอนกิ่งด้วยนะครับการตอนกิ่งด้วย อ่า อ่ะควันกิ่งเป็นแนวขวางนะครับแล้วก็ลอกเปลือกออกมา สักพักหนึ่งนะครับขูดเนื้อเยื่อออกนะครับใช้ถุงนะครับหุ้มบริเวณนะครับที่ลอกเปลือกและมัดให้แน่นนะครับสุดท้าย ตรงที่ถุงถุงมันหุ้มมาก็จะมีราก นะครับมีรากเล็กๆๆๆโผล่ออกมาอ่ามีรากเอาโผล่ออกมาด้วยนะฮะเราก็สามารถเอา กิ่งนั้นแหละไปปลูกเป็นอีกต้นหนึ่งได้นะฮะเป็นการขยายพันธุ์เป็นไง อ่าไม่ต้องไปซื้อใหม่เราทำเองเรามีความรู้นะครับตอนเอานะตอนเอานะครับ อ่าเกิดรากนะครับของกิ่งตอนขึ้นมาโอเคต่อไปนะครับการปักชำการปักชำนะครับเป็นการทำให้กิ่งหรือ ต้นพืชเกิดรากนะครับหลังจากตัดกิ่งหรือต้นออกจากต้นแม่แล้วมีขั้นตอนดังนี้นะครับ อ่าดูนะ หนึ่งตัดกิ่งนะครับ ตัดกิ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็นำกิ่งไปแช่น้ำ สามนำกิ่งไปปลูกนะครับกิ่งไปแช่น้ำนานแค่ไหนก็นานพอที่จะจะเห็นอะไรเห็นเริ่มเห็นอ่า รากเป็นตุ่มๆออกมาแล้วเริ่มมีตุ่มๆลงมาออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ เอา อ่า กิ่งนั้นแหละไปปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ปักชำเนี่ยมันไม่ได้สามารถใช้ได้ทุกทุกชนิดเนาะก็บางทีก็จะได้หรือไม่ได้แต่ส่วนมากขั้นตอนการตอนเนี่ยน่าจะน่าจะแน่นอนสุดปักชำก็ ลองดูว่ามันมีนี่ไหมถ้าไม่มีก็ต้องไปตัดกิ่งอื่นมาใหม่นะครับอ่าลองต้องลองทำดูนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้ดูเหมือนกันว่าทำยังไงเนาะ นะครับต่อไป การทาบกิ่งอันนี้ก็ดีนะครับ อ่าเป็นการนำกิ่งพันธุ์ที่ดีนะครับมาทาบ ที่ต้นตออีกต้นหนึ่งนะครับอ่า หนึ่งนะครับเฉือนต้นตอให้เป็นแผลรูปโล่ อ่าแผลรูปโล่คว้านเข้าไป นะครับเสร็จปุ๊บก็ เฉือนกิ่งพันธุ์ดีนะครับอีกกิ่งหนึ่งนะครับให้เป็นรอยแผลเหมือนกับต้นต้นตอก็คือเหมือนกันเป็นรูปโล่เหมือนกันนะรูปเหมือนกันแล้วก็นำต้นตอกับกิ่งพันธุ์ดีนะครับมาประกบกันให้รอยแผลประกบกันสนิท เอามาจุบๆกัน <laughs> มาจุบๆกันนะมาจุบๆกัน นะครับก็ ใช้ถุงพลาสติกพันรอบรอยแผลให้แน่นไว้อ่านี่เลยลักษณะ นะครับนี่นี่ลักษณะมันอ่าโอเคนะครับนี่ลักษณะมัน ต่อไปนะครับการเพาะเมล็ด การเพาะเมล็ดนะครับอันนี้ก็ แข็งแรงนะครับเพราะว่า จะทำให้เมล็ดทำให้พืชเนี่ยแข็งแรงนะครับการเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับเป็นการขยายพันธุ์โดยอาศัยเพศเมล็ดและจะงอกและ กลายเป็นต้นกล้านะครับจากนั้น จะเจริญเติบโตและถ่ายละอองเรณูเป็นเมล็ดอีกครั้งหนึ่งอ่านี่เป็นวัฏจักรของเขานะครับและเป็นการปลูกที่เบสิกที่สุดแล้ว นะครับเป็นการปลูกที่เบสิกที่สุดแล้ว เนี่ย เนาะ ก็ เอาเมล็ดไปปลูกนะครับให้มันเกิดรากขึ้นมารดน้ำต้นไม้ทุกวันทุกวันอันนี้เราก็เคยทำเนาะอ่าสำหรับการ ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยทำได้นะใช้การเพาะเมล็ดแต่สำหรับพวก ไม้ยืนต้นก็ดีนะครับถ้าเราไม่ได้หวังผลว่าต้องรีบ อ่ากินเช่นมะม่วงเงี้ยเราปลูกเม็ดก็ได้ นะครับแต่ว่าเวลาใช้เวลามันจะออกลูกนะครับเวลามันจะขึ้นใช้เวลานาน นานมากนะครับนานแบบ ลืมไปเลยว่าเคยมีมะม่วงนะลืมไปเลยว่าเคยมีต้นมะม่วงเงี้ย นะครับใช้เวลานานมากก็ ไม่ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ อ่าปลูกจากเมล็ดมันปลูกขึ้นไหมขึ้นแต่อาจจะ สิบปียี่สิบปีอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้กินเลยนะครับเพราะว่า โอ้โห พวกเนี้ย เขาแนะนำมานะครูก็ไม่เคย ปลูกอันนี้เหมือนกันแต่ก็ปลูกอะมันกว่ามันจะขึ้นจากเมล็ดนี่โอ้โหนานมากนะครับนานมาก นะแต่พวกไม้ดอกไม้ประดับหรือพวกพืชยืนต้นเนี่ยนะครับก็ไอ้พวกลมลุกอะไรพวกนี้มันพอได้นะพอได้นะพวกนี้มันขึ้นง่ายแต่ว่าพวกมะม่วงพวกขนุนอะไรพวกนี้เขาก็ไม่แนะนำให้ปลูกกับเมล็ดนะครับ มันช้าแล้วก็อาจจะกลายพันธุ์ได้อย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ได้พันธุ์เดิมอย่างเงี้ยเพราะว่า กว่ามันจะโตมันก็ไปโดนอะไรมามั่งก็ไม่รู้นะบ่มเพาะบ่มเพาะนะครับมาก็กลายเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เรามาดูการเพาะเมล็ดหนึ่ง เมล็ดระยะฟักตัวนะครับเมล็ดงอก อ่างอกเสร็จปุ๊บก็จะเป็นต้นกล้าสี่ก็จะเป็นเจริญเติบโตและถ่ายละอองเรณูนะครับแล้วก็ เอาเมล็ดเนี่ยนะครับ ออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ฟักตัวอีกรอบหนึ่ง อ่ะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หลักการ นะครับหลักการปลูกไม้ดอกไม้ประดับคือเตรียมดินเมล็ดพันธุ์กิ่งนะครับเตรียมสถานที่ปลูกลงมือปลูก ดูแลและบำรุงรักษานะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตครับการปลูก เตรียมดินขุดหลุมขุดต้นกล้าแล้วก็ทำที่ทำเพิงบังแดดทำไมอ่ะทำไมต้องทำเพิงบังแดดอ่ะโทษทีอ่าบังซะแล้วโอเค ทำไมต้องทำเพิงบังแดดอ่ะ เอาต้นกล้ามันรับแสงเพื่อที่จะ อ่า สังเคราะห์แสงจริงนะครับพืชสีเขียวที่ต้องการสังเคราะห์แสงจริงแต่ไม่ต้องการแดดตรงๆแดดตรงๆไปไม่นะแดดประเทศไทยเนี่ยตัวเรายังดำเลย ตายแน่นอน นะครับทำที่บังแดดไว้ให้หน่อยนะครับต้องการแสงเล็กน้อยเพื่อที่จะทำการสังเคราะห์แสงนะครับอ่าเปลี่ยนเป็นอาหารให้ตัวเองครับโอเคเนาะ อ่า สองอ่าการบำรุงดูแลรักษา ก็จะเป็นการรดน้ำการพรวนดินการใส่ปุ๋ยการจำอ่า กำจัดวัชพืชนะครับ พวกนี้แน่นอนเรารู้แน่นอนอยู่แล้วต้องรดน้ำแน่นอนแต่พืชบางชนิดไม่ชอบไม่ชอบน้ำ ก็ต้องดูศึกษานะครับกว่าจะปลูกอะไรก็ได้ต้องศึกษาก่อน ว่าถ้ารดน้ำไปเยอะอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะอาจจะตายได้พืชบางชนิดนะครับรากเยอะหรือหรือรากรากเยอะแต่ว่ามันไม่แข็งแรงนะครับเราไปพรวนดินหนักๆตาย ใส่ปุ๋ยก็ต้องดูปุ๋ยที่พืชชอบโอ้โหทำไม ตอนแรกก็ดูมันเป็นการเฮ้ยมันธรรมดาแต่ว่าทุกอย่างนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องมีหลักการนะทำแบบมั่วๆไม่ได้นะพืชเราก็จะตายนะครับ ใส่ปุ๋ยมันก็จะมีสูตรนะครับสูตรดูจาก โพแทสเซียมอ่าอะไรต่างๆที่เขาบอกโพแทสเซียมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นสูตรอะไรสิบหก สิบหก สิบหกแล้วก็ไปดูว่าพืชจะชอบ อ่า อ่าพืชจะชอบปุ๋ยประเภทใดนะครับเราก็ไป search ดูจาก Google หรือว่าดูจากข้างๆซองเขาอาจจะเขียนไว้ก็ได้นะครับจะอ่ากำจัดวัชพืชเนี่ยต้องใช้ต้องทำนะทำทุกครั้งนะครับ แต่วางวัชพืชบางอันนะครับ วัชพืชบางอันก็ สามารถนำมาเป็นปุ๋ยได้ทีนึงคือดึงแล้วก็นำมาใส่ทำรวมกันแล้วก็ทำปุ๋ยนะครับเอาไปโรยได้ทีนึงได้ นะครับ อ่ะ ต่อไป สำคัญอันนี้ก็คือการเก็บเกี่ยวการเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวในตอนเช้าหรือเย็นทำไมไม่เก็บเกี่ยวกลางวันน่ะมันร้อน <laughs> มันร้อนผลผลิตเหี่ยวนะครับมันเหี่ยว นะครับเก็บโอ้โหเราปลูกไอ้นี่ได้คะน้าได้ใบงามเลยตอนเช้าเดี๋ยวกลางวันเก็บแล้ววะ วันนี้เก็บไปขายได้ตังค์ เก็บไปปุ๊บใบใบเหี่ยว เอาไปขายเขาไม่เอาใบมันเหี่ยว เราต้องดูนะครับว่า เอ่อ สภาพอากาศเรานะว่ามันมันเป็นยังไงนะครับอ่าเป็นยังไงมันร้อนเกินก็ไม่ควรจะไปรดน้ำมันตาย นะครับมันตายเพราะว่าเรามันกำลังอบอ้าวเลย เราไม่เหมือนคนนะคนร้อนๆเนี่ยนะครับอาบน้ำมันยังชื่นใจนะถึงจะสะดุ้งมานิดหน่อยมันยังชื่นใจแต่พืชมันไม่สะดุ้งนะ มันมันไม่ได้มันมีชีวิตจริงแต่ไม่มีความรู้สึกรากถ้ามันสุกก็คือสุกเลยรากเลิก เรียบร้อยตายนะครับ อ่าการเก็บเกี่ยวตัดดอกหรือกิ่งนะครับไม่ตัดต้นมันนะอ่าไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเราจะไม่ตัดต้นมันนะถ้าตัดต้นคือจบจบเลย ตัดครูครับผมเห็นดอกกุหลาบเนี่ยเออผมตัดต้นมันปึ๊บนะดอกกุหลาบมันตายอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ปลูกปลูกใหม่เอานะครับปลูกใหม่เอาแต่ดอกอื่นอย่างเช่น ต้นอ่า อะไรอ่ะเดี๋ยวย้อนไปดูแป๊บนึง ตอนเนี้ย ครูเรียกไม่ถูก นี่ อ่ะ ต้นมะลิอ่ะ เช่นต้นมะลิ ต้นมะลิมันเป็นต้นนะ มันไม่ใช่เป็นดอกเหมือนกุหลาบนะครับเป็นต้นต้นนะเราไปตัดต้นมะลิทิ้งปึ้ง เรียบร้อยปลูกใหม่ ปลูกใหม่เลยนะครับแล้วก็มะลิจะขึ้นไม่เหมือนกุหลาบนะนานนานมากนะครับนานมากนะครับก็ต้องดูด้วยว่าอันไหนที่มันสามารถตัดได้นะครับอันไหนที่มาตัดแค่กิ่งนะครับเองโอเคเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ อ่าตัดกิ่งแล้วก็เลือกเก็บไปนะครับสิ่งที่มันดีๆก็เลือกเก็บไปนะครับอันที่ไม่ดีก็ นำมาเป็นปุ๋ยต่ออะไรต่อได้หรือว่านำจัดจำหน่าย เอาไปทำ ประโยชน์ส่วนอื่นได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างการปลูกไม้ประดับอ่าการปลูกต้นดาวเรืองนะครับอ่า โอเค นะครับหนึ่งเตรียมปุ๋ยอินทรีย์และหยอดเมล็ดพันธุ์ใส่ลงหลุมนะครับรดน้ำเช้าเย็นไม่รดน้ำกลางวันนะถ้ารดน้ำกลางวันปุ๊บเน่านะครับเน่ามันร้อนนะครับทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ วันก็จะมีต้นกล้าขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อครบหนึ่งสัปดาห์ย้ายต้นกล้าใส่ถุงพลาสติกนะครับขั้นตอนการย้ายก็ ค่อยๆ ขุดขึ้นมานะครับอย่าให้รากขาดมันจะมีรากอยู่นะอย่าให้รากมันขาดนะครับแล้วก็เอามาส่งพลาสติกเตรียมดินไว้ในถุงก่อนนะครับแล้วก็เจาะ เอารูเนี่ย สังเกตอันนี้คือพลาสติกนะเจาะรูไว้ตรงกลางนะครับ ค้นขุดขุดรูขุดรูไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็เอาไอเนี้ย ต้นกล้าใส่ไปปุ๊บตรงกลางแล้วก็ค่อยๆเอาอันนั้นถม เนี่ยก็ได้แหละนะครับ อ่าต่อไปก็ เมื่อ ดาวเรืองสูงประมาณสิบห้าเซนติเมตรให้ย้ายลงกระถางแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับน้ำให้ชุ่มเลยดาวเรืองเริ่มโตนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับเก็บเกี่ยวเมื่อดอกดาวเรือง ออกดอกบานเต็มที่อ่าเราก็ต้องเก็บเกี่ยวให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้มันเน่านะมันถ้ามันเน่ามันก็ใช้การอะไรไม่ได้นะครับ ใช้อะไรไม่ได้ อ่าเราไปกระตุกปลูกต้นมะลินะครับเดี๋ยว อ่ามะลินี่คือ ปลูกอย่างที่หนึ่งนะครับนำปุ๋ยคอกและ ใบไม้คลุกเคล้ากันทิ้งให้ทิ้งอ่าทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะใช้ปุ๋ยคอกนะแล้วก็นำต้นมะลิลงปลูกนะครับรดน้ำ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับนำวัชพืช อ่ากำจัดวัชพืชออกด้วยการใช้จอบถากออกหรือใช้มือถอนนะครับ อ่าต่อไปก็ใส่ปุ๋ยคอกโดยการหว่านไว้ใกล้โคนต้นแล้วรดน้ำตามนะครับเก็บเกี่ยวมะลิดอกตูมและใช้มือเด็ด นะครับใช้มือเด็ดตรงก้าน ดอกใกล้ที่กลีบเลี้ยงอ่าใช้มือเด็ดเอาตรงก้านดอกเลยมะลินะครับไม่ต้องไปตัดเหมือนกุหลาบนะไม่ต้องตัดกิ่งออกมานะครับใช้มือเด็ดตรงก้านดอกได้เลยนะครับตรงคอดอกมันนะ โอเคเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ประมาณนี้ นะครับก็ขอบคุณ นักเรียนทุกคนนะครับที่รับฟังนะรับฟังอะไรที่ มัน ถูกต้องนะครับก็นำไป ปรับใช้นะครับปรับใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนได้ปลูกต้นมงต้นไม้ได้นะอันไหนที่มัน ผิดหรือว่าอะไรต่างๆก็ ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับอ่าเพราะว่าเราไม่สามารถปลูกให้ดูแบบ แบบให้เห็นได้ครับให้เห็นได้ตอนนี้ก็ ต้องรักษาตัวเองไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็มาเจอกันในวันอาทิตย์หน้าละกันนะครับอาทิตย์หน้าละกันวันเสาร์นะครับบางคนบอกว่าทำไมครูไม่สอนเลยวันเสาร์ก็อยากให้พักนะครับอยากให้พักเหมือนกันเพราะว่า เรียนมาจันทร์ถึงศุกร์และงานใบงานก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็อยากให้พักแล้วก็เคลียร์งาน อ่าวิชาอื่นให้เสร็จเรียบร้อยนะครับวิชาครูไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงนะเอาวิชาหลักๆก่อนนะครับทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งคุณครูให้เรียบร้อยแล้วครับวิชาครูไม่ต้องห่วงเดี๋ยวครูจะมาสอนนะครับแน่นอนทันแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ เอ่อ มันสำคัญแหละนะครับแต่ว่ามันก็ ยังสำคัญน้อยกว่าวิชาหลักๆนะครับ ก็พยายามนะครับพยายามทำให้ วิชาหลักสำเร็จไปก่อนนะวิชานี้ก็มันเน้นปฏิบัติมากกว่านะครับสอนพวกนี้เรามองไม่เห็นภาพนะครับมองไม่เห็นภาพอยากให้เปิดเรียนแล้วก็สอนพร้อมกันน่าจะน่าจะง่ายกว่า นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ